เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Earthus Gaming นะครับผมแอดมินสุเรนกุ้งไก่เองนะจ๊ะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just
วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Arknight นะครับใน ID ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เป็น ID ที่ยังไม่ได้รับการเรียกคำว่ารีก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ID นี้พี่จะไม่ใช้เปิดนะครับ พี่จะไม่ใช้เพชรในการเปิด ในตู้เลยสักรอบเดียวนะครับ มันจะบังคับให้เปิดแค่1รอบก็คือได้ Bomberman มาใช่ไหมนอกนั้นเนี่ยก็คือถ้าจะเปิดก็คือเปิดได้แต่คือเราไม่เปิดนะครับ แล้วก็ตู้พวกนี้เราก็จะไม่เปิด เราจะใช้ในการเปิดคือ Recruit เท่านั้นนะครับ พวกนี้เนาะแล้วก็ด่านเนี่ยพี่ลงถึง 1-2 นะครับ ด่าน ไอพวกนี้เนี่ยเราก็จะยังลงอีเวนต์ไม่ได้เนาะแต่ว่าพี่จะพยายามใช้3ดาวเนี่ยที่เราเก็บเกี่ยวมาได้เนี่ยนะครับ นี่ตัวละครไม่มีอะไรเลยนะ3ดาวล้วนๆนะครับ3ดาว4ดาวเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับ และแน่นอนนะครับ ตัวละครที่น้องเห็นอยู่นะตอนนี้นะฮะมันจะเลเวลแค่25เนี่ยไม่กี่ตัวนอกนั้นเนี่ยจะ30 30จะมี2ดาวนะครับ แล้วก็3ดาวเนี่ยก็จะเป็น25 25 25หมดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดทีมลง LS3 กันดีกว่านะครับ ซึ่งตัวละครที่พี่จะใช้เนี่ยก็ตัวไหนไม่ใช้พี่จะนำออกนะครับ จะใช้แค่ประมาณนี้ก็พอนะ โอเคนะครับ ในหลักสูตรของพี่เนี่ยจะใส่เจ้าตัวยาโตะไปด้วยก็ได้นะกันพลาดนะครับ นี่จะใส่ยาโตะไปด้วยก็ได้ใส่ตัวไหนก็ได้นะครับใส่ยาโตะไปด้วยก็ได้นะครับกันพลาดนะเพราะว่ายาโตะเนี่ย
野党誘拐する。
เรียกค่าคอร์สเนี่ยน้อยด้อยจัดมากนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็บอกไปแล้วนะ25 skill เนี่ยไม่ได้อัพนะครับไม่ได้อัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้ผ่านอะไรยังไงเนี่ย
最前線に立つことが俺たち重装オペレーターの
ต้องคำนึงถึงคำว่าค่าคอร์สน้อยเป็นหลักนะครับแล้วก็ยืนได้พอสมควรนะครับ
大事な役目なんだぜ。
ขั้นต้นเนี่ยลงแฟรงก์กับน้อง
承知しております。治療の用意を。
พามานิกนะครับพามานิกอะไรน้องพราม
何でしょうか。
ที่ชอบเรียกติดเรียกว่าพามานิกเฉยเลยซึ่งพามานิกนี่อีกตัวหนึ่งนะ ลงน้องพรามไปนะครับ แล้วก็ช่วงนี้กดคูณ2ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ กดคูณ2ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงที่วิกฤตนะครับ
貫く。
ตอนนี้เนี่ยน้องเขาจะยังลงไอ้นี่ได้อยู่นะครับพอถึงช่วงนี้
かしこまりました。
นะครับค่าคอร์สจะพอสำหรับน้องที่เป็นเวทหมู่พอดีนะครับเราลงไว้30เลยนะเลเวลเนี่ย นะครับเอาน้องมาช่วยนะครับ
何でしょうか。
แล้วช่วงนี้ พี่จะแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าผ่านเว็บนี้ไปเนี่ยแล้วลงน้องลาวาได้ให้ลงน้องลาวาทันทีนะครับ ตรงนี้กด skill เลยนะครับผม
かしこまりました。私の目をごまかせると思うな。
ลงน้องลาวาไปนะครับ 73 พอดี 15 พอดีนะครับ คอร์สค่าคอร์ส15เนี่ยจะพอลงกับตัวแท้งของเรานะครับขายน้องพรามทิ้งนะครับแล้วก็ลงน้อง คนนี้ได้เลยนะครับน้องแท้งนะฮะ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ พอมาถึงช่วงนี้นะครับจะสังเกตว่าน้องโดนเนี่ยเขาจะยิงน้องลาวาของเราซะพรุนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงน้องเจสสิก้ามาช่วยทำ damage นะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับผม อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงตัวฮิวด้วยนะครับ ในด่านนี้เราเอาตัวฮิวมา2ตัวนะครับพี่จะลงตัวฮิวตัวนี้ไปก่อนนะฮะปึ๊บ จะช่วยฮิวน้องลาวาได้ทันนะครับ แล้วก็จะลงฮิวอีกคนนึงนะครับเพื่อที่จะฮิวน้องแฟรงค์ เวลามีตัวที่มาตีน้องแฟรงค์เนี่ยน้องแฟรงค์ก็จะได้ไม่ล้มนะฮะ โอเคนะครับพอถึงช่วงนี้นะครับปล่อยได้เลยนะครับปล่อยได้เลย จน วินาทีที่ ตัว เล็กๆเนี่ยมันมาถึงช่วงตัวแท้งของเราเนี่ยให้กด skill ของน้องลาวาได้ทันทีนะครับ เพื่อที่ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะได้ตายทันที่ก่อนจะไปถึงน้องแฟรงค์นะครับ ตรงนี้จะเห็นพี่อ้วนแล้วใช่ไหมฮะพี่อ้วนเนี่ยจะมา2ตัวด้วยกันนะครับแต่ถ้าว่าช่วงนี้เนี่ย ให้ลงน้องพรามไปขัดก่อนนะครับ พอง้างรอบที่2เนี่ยก็ จะล้มใช่ไหมแล้วก็วางตัวแท้งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จะตรงกับตำแหน่งที่เราฮิวไว้พอดีนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถอนออกได้นะครับเพราะว่านี่ตายไปแล้วนะฮะ ในจังหวะนี้เราก็จะไม่พลาดนะครับแล้วเราก็จะผ่าน3ดาวได้พอดีนะครับ
この勝利をドクター殿に捧げます。
โอเคนะครับนี่ก็คือ
ドクター殿の下で戦えて光栄でした。
ทริคของพี่นะครับ ในการผ่าน LS3 นะครับโดยใช้3ดาว2ดาวเป็นหลักนะครับ4ดาวนี่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะตอนนี้นะขอแค่ปั้นพวกนี้ไว้ได้ก็พอนะครับใช้เวลาพอตัวนะฮะเลเวลยังไม่เลเวล5ด้วยซ้ำไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ